สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PoNook Channel นะครับ พ่อหัวรวยช่วยลูกเทรดนะครับงานแปลของเราในเดือนนี้เนี่ย ก็คือ ICT Mentorship Core Content 2016 นะ โดยคุณ Michael J. Huddleston นะครับ แปลโดยผมเองนะครับ คุณนุกนะครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นของเดือนที่ 5 ตอนที่ 1 นะ เราจะพยายามทำให้มันสั้นแล้วนะ เพราะเราอยากจะรีบไปพูดถึงเรื่อง Setup นะครับ ทีนี้เดือนที่ 5 เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการ Open Interest หรือการเปิดสัญญาซื้อขายของสถาบันการเงินหรือของบุคคลทั่วไปก็ดีนะครับ Open Interest เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นถึงภาพรวมของการเปิดสัญญานะครับ แต่ว่าเราจะขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่อง Fair Value Gap ใน High Time Frame ก่อนมันเป็นการพูดถึงเรื่องไม่ได้พูดถึงเรื่อง Setup นะ มันพูดถึงเรื่องใน High Time Frame ว่าเราควรจะต้องมองยังไง ความหมายของมันก็คือ range ของราคาที่ถูกกระชากออกจากจุดที่เราสนใจอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะ confirm ด้วย liquidity void นะครับใน low time frame ใน low time frame เราก็จะไปดูด้วยว่า liquidity ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมี internal range หรือว่า external range อะไรยังไง จุดที่เกิดก็จะเป็นจุดที่มีการกลับตัวของราคานะครับ ก่อนที่มันจะ expand ไปอีกด้านหนึ่งของ liquidity จุดเข้านะครับ fair value gap ที่เกิดขึ้นใน high time frame ที่จะใช้เป็น setup ของ turtle soup นะ ความเสี่ยงก็จะวาง stop loss ไว้เหนือแท่งเทียนที่เหนือสวิงของ fair value gap นั้นๆนะครับ นี่นะ สมมุติว่าใน high time frame เนี่ย เราจะ frame การเทรด turtle soup เอาไว้ turtle soup ก็คือการเทรดกินสวิงนะครับ มีสวิงเกิดขึ้นแล้วเราก็กินเทรดในการกินสวิง ทีนี้มันจะใช้ได้ใน fair value gap ยังไงนะครับพอมันเกิด fair value gap ในทางขาลงนะครับ เราก็ดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ จุดที่มันจะเกิดการกินสวิงหรือ turtle soup เนี่ย แล้วมี fair value gap ใน high time frame อยู่ด้วย ลักษณะนี้นะ จะเป็นการใช้ liquidity ตรงนี้เพื่อดันราคากลับลงไปด้านล่างนะครับ ทีนี้ใน quarterly theory เนี่ย ใน quarterly ไม่ใช่ quarterly theory ใน quarterly shift นะครับ ในการพูดถึงเรื่องของ open interest เขาจะดูเรื่องการมองกราฟกลับหลังนะครับ เขาจะใช้สูตร 60 40 20 นะครับ 60 วัน ไม่ใช่วันด้วยนะ จะเป็นเรื่องของ candle นะครับ 60 candle 40 candle 20 candle เพื่อหา order flow ของราคา นะครับ เราจะมาดู order flow เพราะว่าเราจะต้องการรู้ว่าสถาบันเนี่ยมองราคาเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับ ในการมอง key level ของสถาบันเนี่ยเราก็จะดูที่ old high นะครับ หรือว่า swing high ก่อนหน้านะครับ old lows หรือว่า swing low หรือว่า swing ที่มันต่ำสุดนะครับ เวลาเราดู quarterly shift เนี่ยเราก็จะดูว่าในระยะสั้นระยะกลางระยะไกลเนี่ยของกราฟเนี่ยสถาบันเขามองเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีพวก bearish order block bullish order block แล้วก็ fair value gap ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะ cast forward นะก็คือการคาดการณ์ล่วงหน้า ในระยะ 20 วันถึง 60 วันนะครับ มองล่วงหน้าไป 20 วันหลังจากเกิด market shift ของ 40 วันก่อน หรือว่ามองล่วงหน้าไป 40 วัน หลังจาก market shift เมื่อ 60 วันก่อนนะครับ แล้วก็ project ทุกอย่างเนี่ยไม่เกิน 3 เดือนนะครับใน daily time frame นะ อันนี้ก็คือเป็น daily time frame ของ NQ นะครับของNASDAQ นะเวลาเขามองเนี่ยเขาก็จะดูเลเวลสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น 20 วัน แล้วก็ project ไปข้างหน้า 40 วัน หรือดู 40 วัน แล้ว project ไปข้างหน้า 60 วัน อะไรทำนองนี้นะครับ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น key level ที่จะเป็นswing high swing low swing high แล้วก็ swing low แล้วก็เกิด market break เนี่ย ทีนี้พอมัน shift แบบนี้ลักษณะนี้นะ เราก็จะสามารถดูได้แล้วว่า market ที่มันจะ shift ในอีก 40 วันข้างหน้า หรือ 60 วันข้างหน้า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ พอคาดการณ์ได้ ดีกว่าไม่ได้จะรู้เลยว่าแบบโอ้โหมันจะยังไงนะ แต่เราจะดู order flow ของราคาที่มันกำลังจะไปใน 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือนนะครับ ดูราคาการเปิดสัญญาซื้อขายว่าอยู่ต่ำกว่าหรือเหนือกว่าราคาตลาดนะครับ Open Interest ที่อยู่ราคาที่เป็น stop loss นะครับเหนือการลงครั้งล่าสุดนะ buy stop เหนือสวิงระยะสั้นนะครับ 20 วัน แล้วก็ buy stop เหนือราคาสูงสุดในระยะ 3 เดือน buy stop ที่อยู่เหนือราคาสูงสุดในระยะ 6 เดือน แล้วก็ buy stop ในระยะ 12 เดือน Open Interest พวกนี้นะครับ หรือว่า buy stop พวกนี้เนี่ย เราจะทำให้เราเห็นได้ว่าliquidity ที่อยู่ในระยะ 3 เดือนอยู่ตรงไหน liquidity ที่อยู่ในระยะ 6 เดือนอยู่ตรงไหน ด้านล่างก็จะเป็นกลับกันนะ ก็จะเป็นของ sell stop นะครับสวิงลงระยะสั้นสวิงราคาที่อยู่ในระยะ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือนนะครับ ก็อยู่เป็น sell stop ไปนะครับ เราดูตรงนี้เนี่ยเพื่อหาว่า order flow ที่มันจะเกิดขึ้นในระยะไกลหน่อย ไม่ใช่ดูไม่ใช่ day trade นะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ position trading นะครับ เราก็จะดูอย่างนี้ในลักษณะว่าอันนี้คือ 20 วัน 40 วัน แล้วก็ 60 วัน ดูย้อนหลังไปจากราคาที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะ แล้วเราก็จะ project ไปด้านหน้า 20 วัน 40 วัน 60 วัน เหมือนกัน นะครับ ระยะที่มันเกิดขึ้น candle ที่มันเกิดขึ้นในระยะนี้เนี่ย เราก็จะดูหา order flow ว่า swing ที่ liquidity มันจะขึ้นไปเก็บ หรือมันจะลงกลับมาเก็บเนี่ย ในระยะ 20 วันเป็นยังไง 30 วัน20 วัน 40 วันเป็นยังไง แล้วก็ 60 วันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น IPDA Data Range นะครับ IPDA เนี่ยเราก็พูดไปแล้วนะตั้งแต่ต้นนะมันเป็นอัลกอริทึมที่คุณไมเคิลเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันใช้อัลกอริทึมในการ drive ราคา ทีนี้เราก็ใช้ตัวเนี้ยมาช่วย project ราคานะครับว่า IPDA เนี่ยกำลังจะไปในทิศทางไหน อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าเมื่อการที่เกิด market shift ในระยะ 20 วัน มันก็จะไปหาเวลาย้อนหลังเนี่ย 40 วัน 60 วัน เพื่อที่จะหาว่า liquidity มัน rest หรือว่ามันลอยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย liquidity ก็อยู่ด้านบนครับราคาที่มันเกิด market structure shift ใน 20 วัน มันก็จะย้อนกลับไปหา liquidity ที่อยู่ใน 20 วันระยะ 20 วัน 60 วัน หรือ 40 วัน ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นระยะสั้นนะครับ เราจะพูดสั้นๆ แล้วเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็น setup ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากนะ ผมก็จะใช้เวลาเนี่ยรวดเร็วในการที่จะแปลนะครับ ยังไงใครชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง YouTube ของผมด้วยนะ แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามกันมานะครับ เราอยากให้ ICT เนี่ย การเทรดแบบนี้เป็นที่แพร่หลายในไทยนะครับ เพราะว่าคนไทยที่รู้จัก ICT ก็เริ่มเยอะแล้ว แต่ว่าเราอยากให้มันเทรดกันด้วย ICT ได้ดีนะครับ เพราะว่าวิชานี้คือ logic ที่แท้จริงนะของการเทรดที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใน episode ต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ